สวัสดีจ้า วันนี้สาวเลยจะมารีวิว หม้อที่สาวเลยสั่งซื้อนะจ้าสาวเลยสั่งซื้ออยู่อั่น อ่าในอั่น Amazon เนาะ สาวเลยจะมารีวิวว่ามันจะตรงปกที่ที่สาวเลยเห็นเห็นอยู่ในอั่น ในอันนั้นปะ ในเว็บไซต์ที่เขาขายเนาะ เบิ่งกันนำเบิ่งนำกันเลยนะจ้าว่ามันจะตรงปกบ่ ปกติสั่งของออนไลน์มันสิบ่ค่อยตรงปกปานใดนะ แต่เลยก็เลยจะมาลองรีวิวสินค้าเบิ่ง ว่าสั่งมาแล้วสิตรงปกบ่ แพ็คมาดีดี นะแป๊บหนึ่ง มันเป็นเซตนะจ๊ะ เซต หม้อเคลือบเทฟลอน กันเลยเนาะ เดี๋ยวนะ จังไงล่ะ เขาเปิดจังไงล่ะ โอ้ย บ่รู้ว่าสิมาตรงปกบ่ก็เครื่องมันสิเป็นจังซี่เนาะ สิมีหูจับ อันนี้คือฝาหม้อเลยจ้ะเราต้องมาประกอบเอง หนึ่งฝา สองฝา ก็จะมีเครื่องมือเนาะ การประกอบ หม้อ ก็จะมี เขาจะแถมไม้อัน อันนี้คือตัวแถมเนาะจ้ะคีบมาด้วย แถมอันนี้มานำ วางก่อน นะจ้า อันนี้คือจังเอ่อ จุกของฝาหม้อเขาเอิ้นอีหยังก็ล่ะ ภาษาไทย เดี๋ยวค่อยมาประกอบจ้ะ ดีพร้อม ก็จะมี หนึ่งใบ จะมีอัน อ่าพลาสติกเพื่อรองก้นหม้อเวลา เวลาเราเฮ็ดกับข้าวก้นหม้อมันร้อนแม่นบ่จ้ะ จะมีตรงนี้มารองพร้อม หนึ่งอัน สอง สาม สี่อันสำหรับรองก้นรองหม้อนะจ๊ะ เวลาเราเฮ็ดกับข้าวแล้วหม้อมันร้อนอันนี้ใส่อันนี้รองเป็นซิลิโคน ใบแรกเด้อจ้า เราต้องตรวจว่า เราต้องเบิ่งดีๆถ้ามีตำหนิตรงใดแล้วเราส่งคืนกลับส่งกลับคืนได้ตีกลับได้นะจ๊ะ สวยนะ เออ สวยเลยนะหนึ่งใบ อันนี้ก็อีกอันนึง อันนี้บ่รู้ว่าเป็นอีหยังเนาะบัดนี้ โอ้บ่รู้ว่าเป็นหยังเดี๋ยวสาวเลยไปอ่านในคู่มือก่อนว่ามันเป็นอีหยังได้เป็นพลาสติกคือกันนั่นล่ะอาจจะไว้สำหรับ ห้องหมอหรือเปล่าบุบุเดี๋ยวจะเลยไปเบิ่งคู่มือก่อน ใบที่สองจ้ะ ใบที่สอง โอเคเรียบร้อยดี นะ ก็ นี่คือใบที่สาม ใบที่สามน่ารักบ่จ้ะ อันนี้คือใบที่สี่ ต้องเบิ่งดีๆว่ามีตำหนิบ่ถ้ามีตำหนิเขาก็ตีกลับเลยนะจ๊ะ ตีกลับแล้วเอาเงินคืน ใบที่สี่โอเคจ้า อันนี้คือใบที่ห้านะคะนี่คือใบที่ห้า เอาเบิ่งเราต้องเบิ่งตำหนิมันพร้อมบ่ว่า เวลาเราสั่งของออนไลน์แล้วเราต้องเช็คดีๆนะจ๊ะว่ามันสิมีมีตำหนิอีหยังบ่ ถ้าเกิดว่ามีตำหนิสิเราก็ต้องส่งคืนตีกลับนะจ๊ะนี่คือใบที่ห้าค่ะเป็นกระทะ อันนี้ก็คืออันนี้คือ หูอ่า บ่แม่นหู ตบมือจับหม้อนะจ๊ะสำหรับจับหม้อ จะมาแค่สองอัน สังเกตว่าหม้อแต่ละใบจะบ่มีหู จะบ่มีหูหม้อนะจ๊ะอันนี้มันเป็นหม้อรุ่นใหม่เนาะ แล้วก็สิใส่ตัวนี้เป็นตัวเป็นมือมือสำหรับ เป็นด้ามนะบ้านเราเอิ้นด้ามเนาะด้ามหม้อด้ามจับหม้อนะจ๊ะ แต่ถ้าหม้อสมัยใหม่นี่ก็เจ้าสิบ่มีอั่นมีหูเนาะ <laughs> ใส่ใส่นี่ ฝาหม้อแรก ฝาหม้อก็จะมาแค่สองอันเลยจ้ะ มาเบิ่งไกลๆ นะจ๊ะ สาวเลยประกอบหม้อ เพราะว่าต้องต้องเปลี่ยนนั่นต้องเปลี่ยนหม้อให้กับเขาอันนี้เป็นหม้อหม้อแบบเทฟลอนแบบ แบบบ่ต้องเปลืองน้ำมันนะจ๊ะใส่น้ำมันนิดหน่อยมันก็ มันก็เฮ็ดกับข้าวได้แล้วแล้วก็ทำความสะอาดง่ายล้างง่าย เขาเอิ้นอีหยังดอกสาวเลยก็บ่รู้จักภาษาไทยว่าสิเอิ้นว่าหยัง เดี๋ยวนะ คลิปนี้สาวเลยมารีวิวหม้อ <laughs> รีวิวหม้อสาวเลยสั่งซื้อจากออนไลน์ว่ามันสิได้ มันสิเป็นจั่งใดน่ะนะจ๊ะเพราะว่ามันสิตรงปกกับที่เราสั่งบ่เพราะว่าบางเทื่อน่ะบางเทื่อเราสั่งมาแล้วมันบ่ได้ตรงปกอะนะจ๊ะ เอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวสาวเลยจั่งสิไปไปอันนั้นมาหมุนทีหลัง อันนี้เวลาเราปิดมันสิเป็นจั่งซี้นะจ๊ะมันสิมีช่องว่างอยู่ตรงเนี้ย ช่องว่างตรงนี้เราสิไว้ถ้าใส่ด้าม มือจับจั่งซี้นะ อ๋อจั่งซี้ กดลงไปนะจ๊ะ แล้วเราก็ล็อก ล็อกแล้วนะเห็นบ่ ก็สิเป็นด้ามแบบนี้ โอก็โอเคอยู่นะสวยอยู่ โอเคโอเคโอเค สวยด้วย อันนี้มันจะเหมาะฝาหม้อมันจะบ่ลื่นนะจ๊ะก็เขาเสียให้มาสองสองฝาเพราะว่า นี่ก็อีกอันหนึ่ง จะเลยรีวิวหม้อ อืม ใน Amazon นะเยอะแยะเลยจ้ะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นหม้อใหม่เทรนใหม่นะ ก็เกาะลงไปอย่างซี่แล้วเราก็ล็อก ล็อกให้มันดังตักจังซี่นะเราก็ได้แล้ว หม้อ หม้อฝาหม้อก็เขาสิให้มาแค่แค่สองอันเพราะว่า อันเนี้ยมันสิปิด สำหรับหม้อใบเล็กนะจ๊ะหม้อใบเล็กสามใบ นี่หม้อใบเล็กสามใบ ปิดนำกันได้ อันนี้ก็ปิดหม้อใบใหญ่นำกันได้สองใบ ทั้งหมด ห้า ห้าชิ้นห้าใบ เขาเอิ้นหม้อเขาเอิ้นเป็นใบบ่เนาะเอ้ยก็บ่ฮู้ มันเป็นใบแล้วเนาะ อันนี้ ที่สาวเลยบอกว่ามันเป็นที่รองก้นหม้อมันบ่แม่นจ้ะเพราะว่าเวลาเราล้าง ล้างหม้อเก็บแม่นบ่ เราสิเอาตรงเนี้ยห้อง ร่องร่องร่องจั่งซี้ ร่องในในหม้อเพื่อจะเอาหม้ออีกใบหนึ่งน่ะมาวางไว้จั่งซี้เพื่อบ่ให้หม้อเป็นรอยนะจ๊ะก็สิวางไว้จั่งซี้ เพื่อไม่ให้หม้อเป็นรอย จะวางไว้สี่ อันนี้ขึ้นมา วางผิดต้องอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ แล้วก็ใบนี้ขึ้นมา สี่นะจ๊ะ นี่เขาก็เก็บได้ อันนี้ก็เป็นซิลิโคน ที่เขาแถมมาให้ กับ ฝาหม้อหนึ่งใบ สองใบ ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้าใช้ได้อยู่สวยดี สวยแล้วก็ประหยัดพื้นที่เวลาเราเก็บหม้อเก็บหยังงานต่าง แต่มันเป็นครัวครัวยุโรปถ้าเราบ่ใส่หม้อแบบนี้เห็นบ่เวลาเราเก็บ นี่นะจ๊ะ มันก็สิ สั่นกันไว้จั่งซี้กระทัดรัดดี เวลาเราล้างเราเก็บจั่งซี้มันก็สิเก็บง่ายหยิบมาใส่ก็ง่ายจั่งซี้เนาะจ้ะ มากับสาวเลยบ่ หม้อหม้อรุ่นใหม่จะบ่มีหู จะมีแค่ด้ามจับ แล้วก็ ฝาส่ำนี้ฝาสองอัน สวยนะจ๊ะเนาะแต่ก็โอเคอยู่คุ้มอยู่เซตนี้นะสาวเลยสั่งซื้อในออนไลน์ประมาณ สาวเลยซื้อในราคา แปดสิบสี่ยูโรนะแปดสิบห้ายูโรประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็บ่แพงเนาะ เพราะว่าหม้อใส่ได้โดนใส่ได้นานใส่ได้ทนนานๆสาวเลยจะซื้อเปลี่ยนหม้ออีกเทื่อเทื่อหนึ่งนะแต่เซตนี้ก็ได้ได้โดนเติบอยู่จ้ะหลายเป็นปีสองปีมันละ <laughs> แต่เราคนมาเฮ็ดกับข้าวก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะเห็นหม้อเห็นหยังบ่ได้ล่ะหม้อแหกแตกโปะ <laughs> คลิปนี้สาวเลยมารีวิวหม้อจ้าต่อมาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเลยไกลบ้านให้ด้วยจ้าขอบคุณหลายบ๊ายบาย งานรีวิวก็มานะคะ